สวัสดีครับทุกคนผม chopper นะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับว่าการพาเด็กๆเนี่ยไปปล่อยบินอิสระเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องเอาน้องเนี่ยเข้าบล็อกให้ครบทุกตัวก่อนแบบนี้เลยครับแต่ละตัวเนี่ยจะมีบล็อกเป็นของตัวเองนะทั้งของเจ้ามารีกองเงินแล้วก็เมลีเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็พาน้องเนี่ยไปอยู่บนรถกันเลยแบบนี้เลยครับเจ้ามารีเนี่ยตัวหนักมากแล้วที่ขาดไม่ได้เลยครับก็ต้องเป็นคอนยืนของน้องนะครับเพราะว่าเวลาน้องบินแล้วเหนื่อยเนี่ยน้องจะมีคอนเอาไว้ยืนนะครับแล้วก็รถลากเลยสำคัญครับมีเก้าอี้น้ำนะครับแล้วก็อาหารของพวกเด็กๆนะเราก็มาถึงกันแล้วครับเราอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมาอยู่กับกลุ่มนกบินอิสระกรุงเก่าอยุธยานะครับพากันมาบินแบบนี้เลยพี่ๆก็มากันเยอะมากเลยนะครับวันนี้รอบแรกเราก็ปล่อยไปเลยครับเจ้ามะลิกองเงินเมลีนะครับปล่อยไป3ตัวกันแบบนี้เลยอันนี้ก็คือเจ้าเมลีนะครับก็จะบินวนไปวนมาแบบนี้เลยนะส่วนเจ้ากองเงินนะครับไม่ต้องห่วงครับบินรอบเดียวครับไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้รอกลับอีกทีนึงก็คือ6 โมงเย็นเลยครับปล่อยไปตามสบายแบบยาวๆเลยครับส่วนเจ้ามะลิเนี่ยก็จะบินไปบินมามาเกาะที่คอนบ้างมาเกาะที่เราบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าเมลีนะครับเมลีเนี่ยก็บินลงมาหาเรากันแบบนี้เลยเมลีเนี่ยจะว่านอนสอนง่ายกว่าเจ้ากองเงินมากเลยนะครับกองเงินเนี่ยคือมาเห็นแค่รอบแรกครับกับตอนกลับบ้านนะทุกคนในกลุ่มของเรานะครับจะมีนกเนี่ยหลากหลายสายพันธุ์มากเลยครับทั้งนกแก้วขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับพี่ๆคนไหนเนี่ยที่กำลังตัดสินใจอยากจะเลี้ยงนกแก้วนะครับก็มาศึกษาพูดคุยกับกลุ่มของพวกเราได้เลยนะครับพวกเราเนี่ยจะมีบินกันทุกวันนะครับบริเวณลานวัดมหาธาตุนะตั้งแต่4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเราก็จะมารวมตัวจัดกิจกรรมบินนกกันแบบนี้เลยครับทุกคนถ้าใครนะครับอยากที่จะเริ่มเลี้ยงนกนะครับก็มาสัมผัสน้องตัวเป็นๆก่อนได้เลยครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเนี่ยกับพี่ๆได้เลยนะเจ้าตัวนี้ก็คือมาลินะมาลิน่าจะเหนื่อยครับเลยแวะกินอาหารสักหน่อยเพื่อรอเจ้ากองเงินนะนี่กองเงินตัวป่วนของเรามาแล้วครับ 6:30ครับนี่กลับบ้านแล้วเรียบร้อยมาที่หลังตัวสุดท้ายเขาตลอดเลยครับทุกคนเราเนี่ยเตรียมกางเต็นท์นอนแล้วนะทุกคนเกือบได้นอนอยู่วัดแล้วไหมล่ะเจ้ากองเงินฮะก็ฝากติดตามเด็กๆของบ้านเราด้วยนะครับว่าเราเนี่ยจะไปบินที่ไหนมีกิจกรรมอะไรก็ฝากติดตามเด็กๆด้วยนะครับ